สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำต้มพะโล้กันนะคะ ต้มไข่ให้เสร็จนะคะ แล้วก็มีหมูนะคะ มีผงพะโล้ มีน้ำหนึ่งลิตรค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ตั้งน้ำหนึ่งลิตรให้เดือดค่ะ หลังจากน้ำเดือดนะคะเพื่อนๆ เอาผงพะโล้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ วันนี้เราใช้ผงพะโล้หกสิบกรัมค่ะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ เมื่อน้ำพะโล้เดือดแล้ว เทหมูลงไปเลยค่ะ ตามด้วยไข่ที่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ใช้ไฟปานกลางค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้ามีฟองนะคะ ก็ให้ตักฟองออกด้วยค่ะ ขณะที่รอให้พะโล้เดือด เราก็มาตัดผักชีกันค่ะ ผักชีปลูกเองนะคะ
Wow!
แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ ต้มพะโล้ แบบใช้เวลาไม่นานในการทำเมนูนี้นะคะ เหมาะสำหรับสมัยปัจจุบันนะคะ ซึ่งบางท่านไม่มีเวลานะคะ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ใช้วิธีนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ ที่รับชมคลิปนะคะ ยังไงเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามให้ครัวคุณต้นไอทีหน่อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันเมนูหน้านะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย